ตำส้มตำกันนะครับนี่โอ้ นี่ครับใส่เข้าไปครับโอ้โห
ว้าวนี่ได้ประมาณกี่โต๊ะคะพ่อ
กูมึงตัวเดียวเนี่ยกูมึงตัวเดียวเนี่ย บอกดูเลยนะเพื่อนมึงเจอแล้วมึงมาที่หลังมึงเจอหนักกว่านี้อีก
Imm mhee.
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ subscribe เลยครับรัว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 อยู่กับพ่อนะครับผมมีอะไรจะฝากถึงหนูหลี่ไหมครับ
ที่ดามันโจ๊ะโจ๊ะเดียว
โจ๊ะโจ๊ะนะครับเราอยู่หน้าร้านนะครับวันนี้เราได้คิวที่29 29นี่แบบว่าอยู่หน้าร้านเลยนะครับนี่พ่อแบบว่าพักก่อน
พักก่อน
นะครับตอนนี้คนแบบรอบๆร้านนี้แบบเต็มมากนะครับ
เจ๊ะเจ๊ะ
โอ้โหสุดยอด อันนี้เรามีเกรซนะครับผมนี่นะครับพี่แนนนะครับเป็นนางเอกนะครับละครเก่า <laughs> ไปครับเดี๋ยวเราจะไปดูพ่อตำส้มตำกันนะครับนี่โอ้ นี่ครับใส่เข้าไปครับโอ้โห สุดยอดมาก
ว้าว
น้ำตาลนะไม่ใช่ชิโร่นะมึงไอ้คนแก่ด้วยเขาจะว่าโจมตีกูอีกน้ำตาลนะมึง เค็ม
ชิมชิมชิม
น้ำตาลจริงไหม
ชูรสค่ะ
น้ำตาลมาละ โจมตีกูอยู่
ไม่ใช่ชูรสนะครับเขาหาว่าแบบว่าพ่อใส่ชูรสจริงคือน้ำตาลนะครับ
คุยมา
โอ้ดูดิครับ นี่ในนี้มีพริกกี่เม็ดอะ
ไม่รู้ไม่นับ ไปถามหนูลีแล้วกัน
อ๋อเดี๋ยวจะถามหนูลีให้นะครับ มีอะไรจะฝากถึงหนูลีมั้ง
มันตายยังมันตายยังมันตายยัง มึงเจอแน่มึงเจอแน่ไอ้สามคนนี้มึงเจอทุกคนเลย
พ่อตวงไหมครับ คำนวณจาก
มันคิดแล้ว40 ปีแล้วลูก
โอ้40 ปีแล้วเหรอครับ นี่ครับ
ตักจวงจวงตัก
มาแบบว่าเป็นลูกๆเลยครับ
นี่ได้ประมาณกี่โต๊ะคะพ่อ
กูมึงตัวเดียวเนี่ยกูมึงตัวเดียวเนี่ย
นี่ค่ะให้หนูโต๊ะเดียวเลยสอง
จังหวะการตำนะครับของพ่อแบบว่ามันแบบปึ๊ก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 เลยแค่ดูพริกในครกเนี่ยก็แบบไม่ไหวแล้วอะ
ว้าวว้าวยังไม่ทันได้กินเหงื่อก็ไหลแล้ว
นี่คือพริกแห้งพริกสด mix กัน
สูตรใครสูตรมัน
โอ้เพิ่งเคยเห็นแบบใกล้ๆอ่ะชัดๆอ่ะ
ไม่ใช่หนูลีก็หนูลีมามันยิ่งหนักกว่าที่ดามต่างหาก
โอ้
เอาของหนูพวกหนูแบบ soft ๆพอนะพ่อนะ
อันนี้น้ำตาลเหมือนกันไหม
ครับผมรับประกันไม่มี
ไม่มีชูรส
นิดหน่อยครับ ผสมตรงนี้ทั้งหมด
อ๋อ
ไม่ได้ที่กินแหลกยอมแพ้
โอ้
ยอมแพ้
อีแหลกโอ้ยอะไรเนี่ย
น้ำตาลครับ
น้ำตาลโอ้โห
น้ำมะขามนะครับ
น้ำมะขาม นี่ปลาร้า
อันนี้ปลาแดกนะครับ
ปลาแดกนี่แบบว่าเอาเวจีมาก
ประเทศลาวครับ
ประเทศลาวหอมมาก หอมมาก
เดี๋ยวเจอแล้วมึง
โอ้โห
ไอ้คนเปลี่ยนจับกล้องเลยรีบก่อนเจอก่อนเพื่อน
โอ้ชอบมากเลยอะแบบสีแบบอเวจีพริกที่อยู่ในโค้กเนี่ยมันได้มากเลยอะโอ้กุ้งตัวใหญ่มากอะ โอ้น้ำลายอะแตกไปหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
มาหนึ่งเดี๋ยวเตรียมพร้อมแล้วลูกนะ
โอ้
เรียงคิวมาเลย
มาครับ
หนึ่งสองสามกระดาษเตรียมพร้อมลูก มาเข้ามาไอ้มาเขาเป็นคนมาป้อนเลย
อืม
แล้วปกนะลูก
อืม
ยังไม่กินเลยอื้อเลยขอกระดาษลูกขอกระดาษเลย
อืม น้ำตาไหลอะ มันเผ็ดแต่มันอร่อยมากคือแบบ
สองสาม เจอไอ้คนไม่เคย
โอ้
ฝากบอกดูเลยนะเพื่อนมึงเจอแล้วมึงมาที่หลังมึงเจอหนักกว่านี้อีก สนุกลูกเด็กซีเรียสลูกสนุกสนาน ไอ้พวกซีเรียสตายหมดแล้วลูกตายโรคโควิดครับ
ขอบคุณพ่อมากนะครับที่แบบว่าจัดให้ถึงพริกถึงน้ำตาไหลดูดิน้ำตาแบบคอเบ้าเลยอ่ะโอ้โหตรงนี้ก็จัดได้ใช่ไหมครับ
โชว์จับไปเลย
โอ้บนหลังรถกระบะก็ได้นะครับสุดยอดเลย
วันนี้มาคนเดียวค่ะ มาจากสกลนคร
สกลนครบ้านเดียวกันกับน้องนี่แหละค่ะ
พอดีว่าเพิ่งลงเครื่องมาเมื่อเช้านี้ค่ะ
สั่งอะไรบ้างครับ
มีเกาเหลาหอยนางรม
อ๋อหอยนางรม
แล้วก็ตำไหลบัวแซ่บมาก
อันนี้
ซุปเปอร์ค่ะแล้วก็มีแบบว่า signature ทั้งนั้นเลย signature ที่แบบว่า
มาไกลมาจาก
แซ่บมากแซ่บมาก
อิ่มหมี
นี่นะครับเราอยู่หน้าร้านโจ๊ะโจ๊ะนะครับร้านที่แบบดังที่สุดร้านที่เป็นกระแสที่สุดตอนนี้นะครับหลายช่องมากที่แบบมาถ่ายร้านนี้แต่ยังไม่รู้จะได้กินเมื่อไหร่เพราะว่าได้คิว29มาตั้งแต่ 5:30นี่มาจับบัตรคิวแล้วคือมานั่งรอถึงตอนนี้ยังไม่ได้กินเลยอะไรจะขนาดนั้นแต่ว่าเมื่อกี้ลุงไปให้ชิมไปแล้วคำหนึ่งจุกเลยครับเพดานปากข้างบนเนี่ยคือพังบอกเลย
หนึ่งสองสามกระดาษเตรียมพร้อมลูก
น้ำตาไหลแต่อร่อยมากเขาบอกไม่ใส่ผงชูรสนะไป test มาแล้วจริงๆน้ำตาลทรายจ้วงมาเต็มปากเลยน้ำตาลทรายจริงๆเดี๋ยวไปดูตอนที่เราได้โต๊ะแล้วนะว่ามันจะจุกแค่ไหนการันตีว่าเด็ดนะครับเด็ดแน่นอนมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปีกไก่สิครับ ปีกไก่อ่ะ
ยังไม่ได้กินเลยหือแล้วค่ะ
แน่นอนมาก ดูหอยดิ
ดูหอยนะคะ
หอยใหญ่มาก
ดูหอยค่ะ
ใหญ่กว่าหน้าอีกอะ
กินยังไงอะครับอันนี้พี่แนนสาธิตวิธีการกินหน่อย
วิธีกินนะคะก็คือจิ้มหมอกใช่ไหม
ใช่ เป็นไงบ้างคะ feeling มาก
เป็นไงพี่แนนอะไรอร่อยบ้าง
วันนี้แนะนำต้องเป็นนี่เลยค่ะตำของยานี่
นี่ครับมันเป็นอะไรอยู่ข้างในบ้างเนี่ยครับอเวจีพริกมาก
อันนี้ก็เอาไปจีพริกมากเดี๋ยวจะให้ดู นี่นะคะ
โอ
มีพริก
้พริกแบบว่าแน่นมาก
แล้วก็แบบจุกๆรวมไปถึงแบบปลาร้าแบบข้นแบบครักมาก
โอ้แต่ปลาร้าเขาของจริงอ่ะ
เดี๋ยวให้แม่ค้ารีวิว
ไหนไหนไหนแล้วไหนแล้วอ้าม
ค่ะ
ชัดไหมชัดไหม
อ่า
อ้ามเข้าไปครับโอ้ยพริกขอพริกเน้นๆ
อ่า เน้นๆ สุดยอดมากเลยค่ะ อันเนี้ย
recommend มาก
ใช่ต้องมาต้องโดน
ต้องมานะครับน้องรีจอยนะครับโจโจนะครับแต่เขาบอกว่าที่แบบว่าดีงามพระราม8มากก็คือนี่เลยครับไก่ย่าง อร่อยจนถึงกระดูก
พนักงานกูที่อะไร
อร่อยไก่ย่างอร่อยมาก อร่อยมากจริงไก่ย่าง
เออ
นี่ครับคอหมูย่าง
ฮะเห็ดมันเห็ดหยาดเนี่ย
อร่อยมากนี่นะครับดูความแบบว่าเป็นพริกที่อยู่ในจาน โอ้ปลาหมึกครับ
อะไร อะไรอะไร
เห็ดอีห่านี่
เอาเลย
ซุปเปอร์ตีนไก่
ซูเปอร์ ไม่มันร้อนมันเผ็ดร้อน
อร่อยอร่อยอร่อย
เมื่อวันแหละนะ
สมคำน้ำลือจริงๆนะโจโจเนี่ยยอมปูปลาร้า
เผ็ดมาก
นี่ครับดูครับ โอ
กินแล้วได้กลับไปเลยนะคะ
้
อุ้ยพี่ป๊อป กินแล้วกลับไปนอนเลยค่ะทีเดียว
สุดยอดจริงสมคำน้ำลือนะครับโจโจเนี่ยลงรถไฟฟ้าเมเจอร์รัชโยธินเจอเลยเดี๋ยวเขาจะย้ายไปไหนนะพี่ซอย37/1นะครับเดี๋ยวลุงจะย้ายไปวันที่1 ธันวามาตรงนี้ไม่เจอนะครับต้องไปที่ซอย37/1ตอนนี้เผ็ดมากเผ็ดจริงนะเนี่ยน้ำตาจะไหล กุ้งสดนะครับโอ้โห ครับ ดีมากโอ้ยเผ็ด แต่การันตีนะครับว่าเผ็ดสมคำล่ำลือมากจริงใครจะมานี่แบบว่าบอกเลยหนึ่งคือทำใจก่อนเพราะต้องต่อคิวยาวแต่ถ้าได้กินแล้วถือว่าโอเคโอเคนะครับวันนี้นะครับก็ไปแล้วนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับ
เอาไป
เอามา
อยากให้เห็นพริกบนจานมาก ดูดิ
คุณว่าใช้เครื่องตัดหญ้า
โอ้
อายเหรอ
ดูปาก
Imm mhee.
อย่าลืมนะครับกดติดตามนะครับ Subscribe เลยครับรัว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 